หางตาเราเนี่ยเหลือบไปเห็นเงาสะท้อนที่อยู่ตรงหัวเตียงพอดีปรากฏว่าเราเห็นเป็นผู้หญิงคนนึงอ่ะห้อยหัวลงมาจากเตียงชั้นบนเท่านั้นแหละคุณเอ้ยเราก็รีบหลับตาปีและเริ่มท่องคาถาชินบัญชรทันทีแต่เชื่อไหมขณะที่เราท่องคาถาอยู่อีผีที่อยู่ในห้องมันก็สวนกลับมาด้วยโอ้โห สวัสดีคุณผู้ชมเป็นทางการนะครับผมวันนี้ครับผม F Pongpitak ครับผมและวันนี้นะฮะเราอยู่ในรายการสัปดาห์ทุกวันเสาร์นะครับผมสลับกับเล่าเรื่องผีแบบนี้กับเรื่องสยองครับ เรื่องสยองในสัปดาห์นี้นะครับต้องขอบอกเลยว่าเราก็ยังวนเวียนกับเรื่องผีเผลออะไรนะครับซึ่งบอกเลยว่าเรื่องผีในวันนี้เนี่ยอยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับผมสำหรับใครนะครับที่มีห้องพักนะครับอยู่ในย่านนวมินทร์เนี่ยแล้วฟังเรื่องนี้อยู่ผู้ชมเตรียมขนหัวลุกได้เลยครับเพราะเรื่องสยองในสัปดาห์นี้นะครับเราจะนำเสนอเรื่องหอพักหลอนย่านนวมินทร์ข่าวดังผู้หญิงผูกคอล่วงลงมาค้างอยู่ที่ระเบียงห้อง 215 ครับอุ้ยผมจะบอกว่าเรื่องนี้ผมแอบเห็นแวบๆอยู่นะแต่ว่าก็ไม่ได้เข้าไปอ่านเพราะรู้สึกว่ายังกลัวยังแบบขนลุกอยู่ก็เลยแบบเอาอัดคลิปเลยละกันนะคุณผู้ชมมาเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเรื่องสยองในสัปดาห์นี้นะครับจะน่ากลัวแค่ไหนนะครับผมสำหรับหอพักย่านนวมินทร์นะครับที่เป็นข่าวดังกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ
3 days later.
และก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันที่สยองสยองแบบนี้นะครับผมวันนี้เรามีเกมเกมหนึ่งมาแนะนำกันในขณะที่เราเล่นไปด้วยและสามารถฟังไปด้วยได้เลยนะครับซึ่งเกมเกมนั้นนั่นก็คือ Dislyte นั่นเอง งงกันดิทำไมผมถึงทำท่าอย่างนี้เพราะว่าเกม Dislyte นะครับเป็นเกมที่ตอนนี้เนี่ยฮิตมากๆใช้คำว่ายอดดาวน์โหลดเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งหลายภูมิภาคทั่วโลกเลยก็ว่าได้ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาเปิดมา3เดือนกว่าแล้วคุณผู้ชมผมเนี่ยก็ได้เข้าไปเล่นมาแล้วต้องบอกเลยว่าน่าตื่นเต้นมากๆด้วยกราฟิกในเกมเนี่ยที่ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์และสวยงามมากๆบอกเลยว่าเดี๋ยวนี้เกมมือถือเขานะครับสู้เกมคอมได้เลยก็ว่าได้คือกราฟิกแม่งสวยจริงๆเว้ยและไหนจะฉากต่อสู้ที่แบบว่าแต่ละตัวละครเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันและใช้คำว่ามันจะมี1 skill ที่ใช้คำว่าเป็น Ultimate Skill เนี่ยซึ่งบอกเลยว่าโคตรจะสวยและแต่ละตัวก็ไม่เหมือนกันด้วย ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจหรือว่าถ้าเราเรียกกันในเกมเนี่ยเราจะเรียกว่า Esper กันนะครับซึ่งตัวละครนั้นเนี่ยเป็นตัวละคร5ดาวที่จำเป็นต้องมีในตี้เลยตัวตัวนั้นนั่นก็คือสายลับ Esper วูคองนั่นเองครับว้า วูคองนะครับเป็นหนึ่งใน Esper ระดับ5ดาวที่ใช้คำว่าจะต้องมีมากๆเพราะมันทั้งแข็งแกร่งและทรงพลังครับสามารถทำ damage แบบ AOE หรือว่าเป็น Area ได้แล้วก็ค่อนข้างรุนแรงมากๆเลยด้วยต้องบอกเลยว่าจำเป็นต้องมีในทีมเลยก็ว่าได้ครับซึ่งบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยหาง่ายมากๆเลยครับผมในขณะที่ใครเนี่ยกำลังฟังอยู่นะครับดาวน์โหลดเกมมาแล้วตอนนี้นะครับเขามีแพ็คให้เปิด summon Esper ขึ้นมาเนี่ยก็คือกด10 ครั้งเนี่ยจะการันตี Esper 5ดาวไปเลย1ตัวครับซึ่งคุณก็มีสิทธิ์ได้วูคองแบบที่ผมเล่นอยู่นะตอนนี้ด้วยนั่นเอ งต้องบอกเลยว่าจริงๆเนี่ยระดับ tier S เนี่ยคือมีอีกเยอะแยะมากมายแต่ส่วนตัวเนี่ยผมชอบวูคองเหลือเกินรู้สึกว่ามันเป็นหนึ่งตัวที่ค่อนข้างเท่มีเอกลักษณ์แล้วก็แม่มันก็ยังคงความเป็นวูคองอะเนาะ โหแล้วแบบแม่งแบบภาพแม่งเป็นเอกลักษณ์จริงเลยเว้ยคุณผู้ชมผมบอกเลยว่าต้องห้ามพลาดแน่นอนไหนๆฟังเรื่องสยองสยองน่ากลัวแบบนี้แล้วก็ดาวน์โหลดเกมมาเล่นคู่กันไปเลยครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับผมใต้คลิปนี้ผมมีลิงก์ให้คุณผู้ชมกดดาวน์โหลดกดและดาวน์โหลดมันเล่นกันได้นะครับผมมาจัดทีมแข่งกันว่าใครจะเป็นที่หนึ่งในเกมนี้กันดีกว่าครับ บอกเลยว่าดาวน์โหลดธรรมดาตอนนี้คงจะง่ายไปสำหรับใครที่กดลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับและดาวน์โหลดไปแล้ววันนี้ผมมีโค้ดมาแจกฟรีๆด้วยโอ้นี่คุณผู้ชมเข้าเกมไปเอาโค้ดนี้ไปแปะปุ๊บบอกเลยว่าคุณจะได้รับของขวัญพิเศษเพิ่มเติมไปในเกมด้วยครับซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นโค้ดให้อยู่ตรงนี้เลยฟึ่มซึ่งสำหรับโค้ดของผมนะครับนั่นก็คือ EsperUnion นั่นเอง Union ครับไม่ใช่ Minion <laughs> EsperUnion ครับ ก็บอกเลยว่าใครที่ดาวน์โหลดเกมเสร็จแล้วใส่โค้ด EsperUnion ก็จะได้รับของขวัญแบบพิเศษพิเศษกันไปเลยนะจ๊ะเอาเป็นว่ายังไงก็อย่าลืมดาวน์โหลดกันมาเล่นแล้วก็ฟังเรื่องหลอนไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมโอเคถ้าคุณผู้ชมพร้อมมาแล้วนะครับดาวน์โหลดเกมมาแล้วพร้อมเล่นแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปฟังเรื่องราวในวันนี้กันเลยครับ
Dislyte ดาวน์โหลดเลย
เขาบอกว่าเรื่องราวเรื่องนี้นะครับถูกเล่าในรายการอังคารคลุมโปงนะครับโดยคุณอ้วนซึ่งเล่าถึงเหตุการณ์สุดหลอนเมื่อครั้งที่ตนเนี่ยได้เข้าเรียนมหาลัยในกรุงเทพและได้พักหอพักในมหาลัยแห่งนี้แต่อยู่ได้ไม่นานก็ต้องขอย้ายออกกันยกห้องเลยสาเหตุเป็นเพราะอะไรต้องมาดูที่คุณอ้วนเล่ากันครับโดยคุณอ้วนนะครับได้เล่าไว้ว่าย้อนความกลับไปเมื่อ10 ปีที่แล้วครับสมัยที่เขาเนี่ยกำลังจะเรียนปีหนึ่งที่มหาลัยเอกชนชื่อดังแห่งหนึ่งย่านบางกะปิมหาลัยแห่งนี้เนี่ยจะมีหอพักชายหอพักหญิงเนี่ยอยู่ด้านนอกมหาลัยซึ่งหอที่เขาจะเข้าไปพักเนี่ยอยู่ในซอยนวมินทร์ 95 โดยชั้นที่ 1 ของหอพักเนี่ยจะเป็นหอพักของคณาจารย์และบุคลากรในมหาลัยด้วยความที่ว่าเราเป็นคนตัวอ้วนมากๆทางอาจารย์ประจำหอพักเนี่ยจึงกลัวว่าเวลาเดินขึ้นลงหอพักจะเหนื่อยก็เลยจัดให้เราเนี่ยอยู่ชั้น 2 นั่นเองแต่ละชั้นของหอพักนี้ต้องอธิบายอย่างนี้ว่ามันจะมีทั้งหมด 31 ห้องซึ่งเราเนี่ยก็ได้อยู่ตรงห้องตรงกลางพอดีนั่นก็คือหมายเลขห้อง 215 เมื่อเปิดประตูเข้าไปเนี่ยอธิบายไปในห้องว่าจะมีเตียง 2 ชั้นอยู่ 2 เตียงเราเนี่ยได้นอนชั้นกลางซึ่งหัวเตียงนอนนั้นจะหันตรงไปกับทางบันไดทางขึ้นตรงกลางพอดีคืนแรกที่เราย้ายเข้าอยู่ในห้องนี้เนี่ยขณะที่เรากำลังนอนอยู่เรารู้สึกว่าเราเนี่ยหิวน้ำแปลกๆจึงลุกขึ้นไปหยิบขวดน้ำขึ้นมาดื่มแต่ปรากฏว่าเราขยับตัวไม่ได้เป็นอย่างนั้นอยู่ประมาณ 5-10 นาทีเลยแล้วจู่ๆมันก็ขยับตัวขึ้นมาได้เอาแล้วไง เราก็คิดว่าตัวเองเนี่ยอาจจะโดนผีอำก็เป็นได้พอเข้าคืนที่2เนี่ยหนักกว่าคืนแรกอีกเราขยับขาไม่ได้เลยแต่มือเนี่ยยังขยับได้นะตอนนั้นเราคิดในทางที่ดีว่าหรือตัวเองจะมีปัญหาด้านสุขภาพตอนนอนหรือเปล่าจนกระทั่งเข้าในคืนที่3ครับเป็นวันศุกร์ซึ่งตรงกับวันพระพอดีด้วยและเป็นคืนที่ทำให้เรารู้ว่าขนหัวลุกมันเป็นยังไงวันนั้นเนี่ยรูมเมททั้ง3คนเดินทางกลับบ้านเหลือเราอยู่ในห้องเพียงแค่คนเดียวเราก็เลยคิดว่าเราเนี่ยจะจัดการเก็บห้องให้ซักเรียบร้อยในห้องนี้เนี่ยจะมีตู้เสื้อผ้าที่ทำจากไม้อัดสีน้ำตาลเก่าๆอยู่2หลังซึ่งจะอยู่หัวมุมเตียงเราหลังหนึ่งและอยู่ตรงปลายเตียงอีกหลังหนึ่งลักษณะเนี่ยเป็นการวางติดกันเป็นรูปตัว L แล้วพอถึงเวลาตกกลางคืนเนี่ยขณะนั้นเวลาเที่ยงคืนกว่าๆเราก็ปิดไฟนอนอยู่ในห้องคนเดียวพอนอนไปได้สักพักหนึ่งเราก็ได้ยินเสียงเหมือนอะไรดังตุ๊บตุ๊บกุ๊ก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 กิ้งกิ้งเหมือนไม้มันสีกันหรือไม้มันพยายามขยับขยับอยู่อะแล้วก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วเปิดไฟฉายส่องขึ้นไปบนหลังตู้ก็ปรากฏว่าไม่พบอะไรนะจึงปิดไฟฉายแล้วนอนต่อผ่านไปประมาณ20นาทีเอาอีกแล้วเสียงเดิมมาเลยแต่คราวนี้เนี่ยเสียงมันไม่ดังมาจากตู้นะแต่มันดังไปดังอีกตู้นึงเรารู้สึกสงสัยมากจึงลุกขึ้นไปเปิดไฟในห้องเพื่อดูว่ามันคือเสียงอะไรกันแน่แต่หลังจากที่เราเปิดไฟแล้วก็ตรวจสอบทุกอย่างในห้องก็ไม่พบอะไรเหมือนเดิมนะด้วยความที่ว่าอยู่คนเดียวทำให้เรารู้สึกหลอนๆขึ้นมาจึงตัดสินใจเปิดไฟนอนทันทีเลยแล้วมันก็จะมีจังหวะหนึ่งที่เราเนี่ยกำลังจะกึ่งหลับกึ่งตื่นเรารู้สึกว่าเราเหมือนเห็นคนเนี่ยนั่งอยู่บนหลังตู้แวบๆเป็นผู้หญิงนั่งห้อยขาลงมาค่ะโอ้โหเท่านั้นแหละตาสว่างเลยเราเนี่ยลุกขึ้นเปิดประตูห้องวิ่งออกจากหอพักทันทีแล้วก็เดินไปถามเพื่อนที่อยู่ห้องข้างนอกว่าแกเราเจอผีแกเคยเจออะไรแบบนี้บ้างไหมแต่เพื่อนเนี่ยฟังแล้วกลับไม่เชื่อและเพื่อนก็บอกเราว่าผีเผลออะไรที่นี่ไม่มีหรอกมึงคิดเยอะแล้วมึงหลอนไปเมื่อเพื่อนไม่เชื่อที่พึ่งสุดท้ายก็คงจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วล่ะเรานึกขึ้นได้ว่าตั้งแต่เข้ามาพักที่นี่เรายังไม่ได้บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเลยจึงตัดสินใจจุดธูปบอกศาลพระภูมิที่นี่ซะฉันเลยทำการจุดธูป7ดอกบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางของผีหอที่นี่ว่าช่วยลูกช้างด้วยเถิดเรามาเรียนเรามานอนพักปกติเราไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใครเลยอย่าได้มาหลอกหลอนเราเลยนะแล้วหลังจากนั้นเราก็ปักธูปไปที่กระถางธูปหลังจากที่ปักลงไปได้สักพักหนึ่งอยู่ๆธูปก็ดับพร้อมกัน7ดอกเลยครับโอ้โหเอาแล้วไงเราพยายามคิดในใจทางที่ดีว่าเจ้าที่คงรับรู้แล้วมั้งหรือไม่ธูปมันก็คงจะชื้นนั่นแหละแล้วหลังจากนั้นเราก็ได้เดินกลับขึ้นห้องไปแล้วพอเดินกลับขึ้นห้องไปเราก็ตกใจแล้วยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่งคิดว่าจะเข้าไปดีไหมเพราะเราจดจำได้ว่าตอนที่เราวิ่งออกจากห้องมาเราไม่ได้ปิดไฟห้องนะแต่ไฟห้องกลับถูกปิดอยู่ในณขณะที่เรากลับขึ้นมาแล้วใจหนึ่งก็รู้สึกกลัวแต่ใจหนึ่งก็รู้สึกใจดีสู้เสือแล้วก็ด้วยความสงสัยว่าเราปิดหรือเราไม่ปิดมันเป็นความสงสัยในหัวที่เราหาคำตอบมาได้จริงๆก็เลยตัดสินใจเดินเข้าไปเปิดไฟในห้องทุกดวงปรากฏว่าก็ไม่เจออะไรนะเราก็หันไปมองดูนาฬิกาตอนนั้นเป็นเวลาประมาณสัก 2:00 กว่าแล้วพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์เนี่ยเราต้องเข้าคณะไปทำธุระจึงตัดสินใจนอนคว่ำหน้ามันซะเลยเรานอนไปได้พักเดียว เราต้องสะดุ้งตัวตื่นเลย เพราะเรารู้สึกว่าเหมือนมีผมของผู้หญิงเนี่ยมาคลอเคลียคลอเคลียเบาๆอยู่ที่ใบหน้า และก็ข้างหูเราด้วย แต่เราขยับตัวไม่ได้นะ ด้วยความที่ว่าเตียงเราทำจากสแตนเลสหางตาเราเนี่ยเหลือบไปเห็นเงาสะท้อนที่อยู่ตรงหัวเตียงพอดีปรากฏว่าเราเห็นเป็นผู้หญิงคนนึงอ่ะห้อยหัวลงมาจากเตียงชั้นบนเท่านั้นแหละคุณเอ้ยเราก็รีบหลับตาปีและเริ่มท่องคาถาชินบัญชรทันที แต่เชื่อไหมขณะที่เราท่องคาถาอยู่อีผีที่อยู่ในห้องมันก็สวนกลับมาด้วยโอ้โหไอ้ห่าเอ้ยคุณผู้ชมอันนี้ขอนอกเรื่องเลยนะหลังๆมาเดี๋ยวนี้ผีเขาสู้คนขนาดสวนคืนเลยเหรอฮะโอ้เหลือจะเชื่อจริงๆโอเคต่อเลยครับเราก็พยายามท่องต่อไปอีผีตอนนี้มันจะท่องตามเราไปอีกนานแค่ไหนเราไม่สนหรอกแต่ตอนเนี้ยเราพูดตรงๆเราไม่ไหวแล้วก็เลยนึกถึงอาม่าที่เรานับถือซึ่งท่านเนี่ยเป็นร่างทรงเปิดประตูนรกสวรรค์ได้จนในที่สุดเราก็สามารถลุกขึ้นมาจากเตียงได้จังหวะที่ลุกขึ้นมาได้เรารู้สึกหอบเหนื่อยเล็กน้อยและหมดแรงจึงพูดเอาไว้ว่าทำไมต้องมาทำมันแบบนี้ด้วยอยากได้อะไรทำไมไม่บอกกันดีๆล่ะมีอะไรก็บอกมาสิแล้วหลังจากที่เราพูดไปเสร็จปุ๊บทุกอย่างก็เงียบแล้วก็ปกติยันเช้าเลยครับเช้าวันถัดมาหลังจากที่เราทำธุระในมหาลัยเสร็จระหว่างทางเดินกลับเราก็เลยตัดสินใจแวะวัดก่อนเพื่อทำบุญแผ่เมตตาถวายน้ำมันตะเกียงเสร็จแล้วเราก็นั่งแท็กซี่กลับมาที่หอพักก่อนจะขึ้นห้องเราก็แวะไปคุยกับอาจารย์ประจำหอพักว่าเราเจอเหตุการณ์แบบนี้นี้มานะแต่อาจารย์กลับบอกเราว่าเองไม่ได้เจอคนเดียวหรอกเมื่อคืนเขาก็เจอกันเราก็ฮะ แล้วอาจารย์ให้หนูไปพักห้องนี้ทำไมอะเองไปพักห้องไหนเขาก็ตามเองไปหมดแหละเราก็เลยถามกันไปว่าทำไมอะอาจารย์ทำไมเขาถึงตามไปได้ล่ะอาจารย์ก็พูดประโยคสุดท้ายและหลังจากนั้นเราก็แยกย้ายกันนั่นก็คืออยู่ๆไปเถอะไม่มีอะไรหรอกบอกเขาเดี๋ยวเขาก็ไปเองแหละพอเราได้ฟังอาจารย์พูดอย่างนี้เท่านั้นแหละเรายิ่งไม่อยากกลับเข้าไปในห้องใหญ่อีกเลยแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะเพราะมันไม่มีที่จะไปแล้วจึงจำเป็นต้องเดินกลับเข้าไปในห้องเอาวะคืนนี้เป็นยังไงเป็นกันเราอยู่ในห้องจนถึงเวลาประมาณ2 ทุ่มก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะจนกระทั่งระยะเวลาประมาณ4 ทุ่มเราเริ่มง่วงนอนจึงลุกขึ้นปิดไฟในห้องและเปิดไฟที่ระเบียงทิ้งไว้ดวงหนึ่งเพื่อเตรียมที่จะเข้านอนเรานอนคนเดียวไปสักพักหนึ่งจู่ๆเราก็ตกใจตื่นขึ้นอีกแล้วเราได้ยินเสียงเหมือนกับว่าคนเอาอะไรอะมาฟาดที่ประตูดังปัง ปัง ลั่นแบบลั่นห้องเลยดังจนแบบว่าห้องอื่นเนี่ยต้องเดินมาเคาะประตูเราว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าแล้วก็เปิดประตูออกไปว่าไม่มีอะไรนะแค่ปิดประตูเสียงดังเฉยๆพอปิดประตูกลับมาเขานั่นแหละด้วยความที่เรารู้สึกว่าเราไม่ไหวแล้วเป็นยังไงก็เป็นกันผีก็ผีเถอะมันลองกันสักตั้งหน่อยละกันจังหวะนั้นที่เรานอนอยู่เรานอนคว่ำหน้าเราตัดสินใจเงยหน้าขึ้นมองทันทีสิ่งที่เราไม่คาดคิดว่าจะเจอก็คือแทนที่ผู้หญิงคนนั้นจะนั่งอยู่หลังตู้แล้วเอาขาห้อยลงมาเหมือนเดิมมันกลับอยู่บนเตียงนอนข้างบนแล้วเอาหัวห้อยลงมาอีกแล้วแล้วปลายผมมันก็มาประจันหน้ากับเราเลยอยู่ไม่ไหวแล้วเรากลัวมากรีบปิดประตูห้องแล้วออกทันทีลุกไปบอกอาจารย์ที่ชั้นหนึ่งว่าอาจารย์หนูอยู่ไม่ได้แล้วหนูอยู่ไม่ได้แล้วหนูขอออกได้ไหมอาจารย์ก็บอกว่าเอาอย่างนี้เองย้ายมาที่ห้อง203แล้วกันห้องนั้นอ่ะมันยังว่างอยู่เราก็ถามอาจารย์ว่าอาจารย์หนูขอถามนะครั้งสุดท้ายจริงๆทำไมอาจารย์ถึงอยากให้หนูนอนที่นี่ล่ะอาจารย์ก็เลยตอบไปว่าเอ็งก็ลองขึ้นไปถามเพื่อนที่ห้อง 315 หรือ 415 ดูสิทุกคนที่พักที่นี่ห้อง 15เนี่ยไม่ว่าจะเป็นชั้นไหนก็แล้วแต่อาจารย์เชื่อว่าทุกคนก็เจอเหมือนกันหมดแหละอย่างที่อาจารย์บอกเขาไปทุกชั้นจริงๆนะแต่ด้วยความที่เราเนี่ยอยากรู้เรื่องราวว่ามันเป็นยังไงมันเกิดอะไรขึ้นผู้หญิงคนนั้นเป็นใครเราก็เลยถามแม่บ้านป้าแม่บ้านเนี่ยก็เลยเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนหอพักนี้ยังไม่ได้เป็นหอพักนักศึกษามันเป็นเพียงแค่หอพักนักเรียนหญิงเท่านั้นได้มีนักเรียนหญิงคนหนึ่งที่พักอยู่ห้อง 415 เนี่ยเกิดอะไรกับเธอขึ้นก็ไม่รู้คืนนั้นเนี่ยเธอผูกคอตายที่ริมระเบียงของห้องเธอแล้วร่างของเธอเนี่ยก็ตกล่วงลงมาค้างที่ระเบียงห้อง 215 นั่นคือเหตุผลว่าทำไมห้องที่อยู่ในแถวเดียวกันถึงเจอเหมือนกันหมดเลยคราวนี้เราก็เลยขึ้นไปถามเพื่อนที่อยู่ห้อง 315 กับ 415 ซึ่งทุกคนก็บอกเหมือนกันหมดเลยว่าเราก็เจอเหมือนกันแล้วทุกคนเนี่ยก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันจึงตัดสินใจย้ายออกหมดเลยทีเดียว3ห้องที่ลงท้ายด้วย15หมดเลยจนกระทั่งเราขึ้นปี3ได้ด้วยความที่ว่านักศึกษาเริ่มเยอะขึ้นอาจารย์ก็เลยเปิด3ห้องนี้ให้เข้าพักอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่าเด็กปี1ทุกๆคนที่ได้เข้าพัก3ห้องนี้เจอดีเหมือนกันหมดเลยเป็นผู้หญิงผมยาวตัวซีดขาวบางคนก็บอกว่าเจอนั่งอยู่บนตู้บ้างบางคนก็บอกว่าห้อยหัวลงมาบ้างบางคนก็ได้ยินเสียงไอทั้งที่อยู่ในห้องคนเดียวและหลังจากนั้นที่เราเรียนจบจนปี4เนี่ยหอนี้ก็ยังเปิดเป็นหอนักศึกษาได้อีก34ปีจนกระทั่งหอนี้หมดสัญญากับทางมหาลัยตอนนี้ก็ได้เป็นหอพักทั่วไปให้คนได้เข้ามาพักกันแล้วเราได้ไปถามคนจากนั้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงคนนี้ก็ได้มีคุณลุงคนนึงเนี่ยแกมาเล่าให้ฟังว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเคยทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศแล้วเผลอไปมีอะไรกับผู้จัดการตัวเองทางผู้หญิงอีกคนของผู้จัดการเนี่ยรู้เรื่องว่าทั้งคู่คุยกันก็เลยทำการประจานผู้หญิงคนนี้สร้างความอับอายผู้หญิงคนนี้จนเธอเนี่ยไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนจึงตัดสินใจผูกคอตายนั่นเองและด้วยความที่ผู้หญิงคนนี้เป็นคนชอบเก็บตัวเงียบอยู่ในห้องจึงไม่ค่อยมีใครสังเกตหรือรู้สึกว่ามันผิดปกติอะไรสุดท้ายแล้วผ่านไป2วันก็มีข่าวผู้หญิงคนนี้ผูกคอที่ราวระเบียงของตัวเองและกระโดดลงมาล่วงไปกระแทกกับราวระเบียงห้อง315และหล่นไปที่ห้อง215เหตุการณ์นี้เลยเป็นข่าวดังในช่วงนั้นเลยก็ว่าได้และเมื่อไม่นานมานี้เราก็ได้ไปเล่าออกรายการรายการหนึ่งแล้วดันมีคนที่ติดตามเราอยู่คนหนึ่งได้พักหอแห่งนี้ด้วยและเป็นห้องนั้นพอดีด้วยซึ่งห้องที่เขาอยู่เนี่ยเป็นห้องเดียวกับที่เราเคยพักคนคนนี้ inbox มาบอกเลยว่าคุณอ้วนคะห้องที่คุณอ้วนเคยอยู่อ่ะมันคือห้องนี้ใช่ไหมเราก็เลยตอบไปว่าใช่พอช่วงสายวันนั้นแหละคนคนนั้นก็ส่งรูปมาให้ดูแล้วก็บอกว่าหนูย้ายออกแล้วนะคะ แถมคนคนนี้ยังเล่าต่อว่าเธอก็เจอเหมือนกันขนาดเวลาผ่านไปกี่ปีเธอก็ยังเจออยู่ดีครับจนเธอบอกว่าตอนที่เธอยังอยู่เนี่ยเธอแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยแฟนเธอก็เจอเหมือนกันถ้าวันไหนเนี่ยไม่ได้กินเหล้าเมามานะคือนอนไม่หลับเลยแหละทุกวันนี้ถึงแม้หอพักนั้นจะไม่ได้เป็นหอพักของมหาลัยแล้วแต่ก็ยังเฮี้ยนอยู่ดีสงสัยผู้หญิงคนนั้นยังคงวนเวียนอยู่แถวนั้นไม่ไปไหนถ้าใครอยากพิสูจน์ก็ไปพิสูจน์เลยหอพักนี้เฮี้ยนจริงๆและยังอยู่ใจกลางเมืองอีกด้วยครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเรื่องสยองในวันนี้ครับโอ้โหคุณผู้ชมเอาจริงปะกูว่านะตอนกูเล่าเนี่ยก็ว่าหลอนแล้วกูยังหลอนมองแบบเขาเรียกว่าอะไรนะมองบนฝ้ามองบนตู้อะไรอย่างเงี้ยไอ้ห่าแม่งกูหลอนหมดแล้วตอนนี้ <laughs> เอาเป็นว่าในความรู้สึกของผมนะเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยผมว่าเรื่องของคนที่เสียชีวิตในหออะไรเงี้ยไม่ใช่เรื่องแปลกแต่การที่เขาเสียชีวิตจากการที่แบบไม่ได้เสียชีวิตโดยธรรมชาติหรือว่า อุบัติเหตุอย่างเงี้ยผมว่ามันจะเฮี้ยนผิดปกติอันนี้มันก็ดูน่าเศร้าเนาะคือพูดชื่อหอไม่ได้อยู่แล้วเดี๋ยวโดนฟ้องนะครับแต่ผมมั่นใจเลยว่าปัจจุบันถ้าเกิดใครไปเนี่ยก็น่าจะยังเจออยู่แน่นอนเอาเป็นว่าคุณผู้ชมนะครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่และเคยไปเช่าหอนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าชื่ออะไรหรือว่าใครเคยเจอประสบการณ์อะไรคล้ายๆอย่างนี้ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แลกเปลี่ยนความเห็นหน่อยด้วยกันนะครับผมอยากรู้นะว่าแต่ละคนเป็นไงเพราะผมเช่าหอพักมาเนี่ยผมไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรแปลกๆเลยบอกตรงๆครับหลับสนิทเลยฮะ <laughs> ก็คนอ้วนนะกินแล้วก็ต้องนอนปะ โอเคคุณผู้ชมเอาเป็นว่าในวันนี้นะครับผมถ้าเกิดคำพูดจาในไม่สุภาพหรือข้อมูลต่างๆผิดพลาดประการใดผม F Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ด้วยถ้าเกิดท่านรักกันชอบกันนะครับอย่าลืมต่อยไลค์กระทืบแชร์และกด subscribe ให้หนองเอ็มเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆด้วยนะจ๊ะวันนี้ไปละบ๊ายบาย ปู